อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ที่สดชื่นสดใสค่ะทุกๆคน อาบน้ำเสร็จแล้วเช็ดหน้าทาครีมกัน อย่างที่พี่นุชบอกนะคะ อาบน้ำมาเสร็จปุ๊บ อย่าปล่อยให้ผิวหน้าเราแห้งไปเองนะคะ ขณะที่ผิวหน้าเรายังมีความชุ่มชื้นอยู่ มาซับน้ำส่วนที่เหลือออกนะ แล้วก็ ลงตามด้วยรีบลงตามด้วยบำรุงของเรานะคะ ตัวพี่นุชเนี่ยจะลงเป็นเซรั่มก่อน เซรั่มไฮยาลูรอน เพื่อให้ผิวชุ่มชื้น เพราะว่าพี่นุชเป็นคนผิวแห้ง ถ้าใครที่เป็นคนผิวมันก็สามารถที่จะลงครีมได้เลยนะคะ ลงครีมไข่มุกของเราได้เลย ตรงคอด้วยนะ หน้าคอ หน้าคอหลังคอนะคะ ทาให้หมดนะ บางคนหน้าขาว หน้าคอขาวแต่หลังคอดำ หลังคอดำปี่เลย ต้องสังเกตตัวเองด้วยนะ บางคนไม่รู้ไง มันอยู่ข้างหลังใช่ไหม แต่คนน่ะ คนที่แบบคนอื่นน่ะ เขาเห็น <laughs> ว่าหลังคอเรานี่ดำปีเลย ลงเซรั่มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย ไข่มุกผสมบัวหิมะของเรานะคะ ไข่มุกผสมบัวหิมะ ตอนเช้านะ เมื่อก่อนพี่นุชก็จะทาหน้าอย่างเดียวใช่ไหม เนี่ยตอนเช้าพี่นุชจะไม่ทาเยอะ จะแต้ม5จุด แล้วก็ทาตามปกติ เพราะว่าตอนเช้าพี่นุชเนี่ยทา หลายอย่าง เพราะว่าแต่งหน้าทำงานนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ทาบำรุงเยอะ จะไปเน้นบำรุงโบกบำรุงเอาตอน ก่อนนอนเนาะ อย่างที่เห็นว่า ก่อนนอนพี่นุชจะทาเยอะ เนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยหน้านุ่ม อิ่มฟูเลยเห็นปะ เนี่ยผิวนุ่มชุ่มชื่นอิ่มฟูดูอิ่มน้ำเลย ถ้ากลางคืนเนี่ยเราโบกขมิ้นไพรกับไข่มุกบัวหิมะเยอะๆใช่ไหม ตื่นเช้ามารูขุมขนจะเนียนละเอียดยิบเลยนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าใช้คืนเดียว <laughs> แล้วผิวจะได้ขนาดนี้นะ เพราะว่าพี่นุชเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาอย่างที่เห็นว่าฝ้าหนา รูขุมขนฟาง แล้วก็เป็นสิว ตอนนั้นน่ะโดนตัวยามาด้วยยาฝ้า ยาเลยนะคะ ยาฝ้าเลยนะ ยาทาฝ้าเลย นั่นแหละปัญหาผลพวงมันก็เลยตามมา อ่ะ เมื่อก่อนทาหน้าอย่างเดียว เดี๋ยวนี้เพิ่ม <laughs> ลงที่ จักรแร้ด้วยนะคะ เพราะว่า ไปได้เคล็ดลับจาก อันนี้พี่นุชได้เคล็ดลับจากลูกค้ามานะ ว่าทาจักรแร้ เราจักรแร้จะขาว จักรแร้จะขาวเนียน แล้วก็ เรียบเนียน ไม่มีหนังไก่ เนี่ย เฮ้ย พี่นุชว่าก็โอเคนะ พี่นุชทาไปกี่วันเองนะ 3 วันเนาะ 3 วันไหม ที่มาทาให้ดูเนาะ เนี่ยดูดิ ก็โอเคนะ ดูดีขึ้นเยอะอะ ดูดีขึ้นอะ <coughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ขั้นตอนต่อไป ก็ตามด้วยครีมกันแดดบัวหิมะของเรา เดี๋ยวก่อนขอลง บำรุง ริมฝีปากก่อน ปากแห้ง แล้วก็เคล็ดลับผิวใสอีกอย่างหนึ่งนะ เช้าเช้าตื่นมาจิบน้ำเรื่อยๆ ระหว่างทำกิจกรรมประจำวัน เราตื่นมาปุ๊บ ดื่มไปเลยเยอะๆ เพราะว่าระหว่างที่เรานอนน่ะ เราไม่ได้รับน้ำอยู่แล้วเนาะ ไม่ได้กินน้ำเข้าไปอยู่แล้ว แต่ว่าร่างกายเราอ่ะ มันจะมีการ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนคายน้ำออกมาตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะ ทั้ง อะไรนะ ระบายทางรูขุมขน ระบายทางออกทางแบบ ลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาเราก็เติมน้ำเข้าไป ให้ร่างกายเราเหมือนเติมน้ำมันให้รถหล่อลื่นนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นลำไส้เราให้เราขับถ่ายทุกเช้า เมื่อลำไส้เราสะอาดพี่นุชบอกเลยว่าโอกาสที่ผิวเราจะใสสิวจะหายได้ไว ฝ้ากระจะจางได้ไวมีสูงนะ ถามว่าเกี่ยวกันยังไง ลำไส้สะอาด มันก็จะทำให้เราดูดซึมสิ่งที่แบบเป็นประโยชน์เข้าสู่ร่างกายได้ดี กว่าลำไส้สกปรก ลำไส้สกปรกก็ดูดสิ่งสกปรกเข้าร่างกายไปนะคะ เหมือนกัน ถ้าลำไส้เราสะอาดมันก็จะดูดแต่สิ่งดีๆเข้าร่างกายเรา ทีนี้มันก็จะส่งผลออกมาทางสุขภาพ ทางผิวพรรณเนาะ เวลาที่เราเป็นสิวตามจุดต่างๆของใบหน้า เดี๋ยวพี่นุชวันหลังพี่นุชมาพูดให้ฟัง มันบ่งบอกบางทีมันบางครั้งบางทีมันบ่งบอกได้ว่า สภาพ ร่างกายภายในอวัยวะภายในของเรามีปัญหาอะไร ทำไมสิวถึงขึ้นอะไรเงี้ย ทำไมสิวถึงขึ้นคาง ทำไมสิวถึงขึ้นหน้าผาก ทำไมสิวถึงขึ้น รอบปากเนี่ย ทำไมสิวถึงมาขึ้นบริเวณหูอย่างนี้ เดี๋ยววันหลังพี่นุชมาเล่าให้ฟัง นี่ เช้ามาพี่นุชลงกันแดดแบบนี้เลย แล้วก็ลงคอ หน้าคอเสร็จแล้วไปหลังคอ อุ้ยลูกล่วง ถามว่าจักรแล้ลงกันแดดไหมไม่ลงนะ <laughs> ไม่ลงนะจักรแล้อยู่ในร่มผ้าอยู่แล้วใส่เสื้ออยู่แล้ว แต่ถ้าใครใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกเสื้อผ้าที่เปิดจุกแร้เนี่ยพี่นุชว่าก็ทาได้นะ แต่พี่นุชใส่เสื้อผ้าปิดแขนอยู่ไอ้แขนปิดอยู่แล้วไง อย่าลืมกันแดดทาหน้าคอหลังคอด้วยนะ แล้วก็ดู ผิวขาวขึ้นมาเนี่ยเทียบเห็นไหม ผิวขาวขึ้นมาจากผิวตัวหนึ่งระดับเห็นปะ เทียบกัน ตรงนี้เดี๋ยวพี่นุชใส่เสื้อแบบนี้อยู่แล้วเห็นปะ สีหน้ากับสีคอโอเคเซตเป็นสีเดียวกันเนี่ย กันแดดเนี่ยแห้งบางเบานะคะ ไม่ เหนียวเหนอะหนะ คนที่เป็นสิว ใช้ได้ คนเป็นฝ้าใช้ดีนะ เคล็ดลับหน้าใส 2 ตัวนี้เช้ามานะคะ ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะ กันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะนะ แค่นี้เองนะคะ กระปุกละ 100 บาทนะคะ คู่นี้ก็จะอยู่แค่ 200 บาทเท่านั้นเอง แต่มีโปรโมชั่น พี่นุชมีโปรโมชั่นให้ครบเซตกลางวันกลางคืนนะ กลางวัน คู่นี้ กลางคืน คู่นี้ 3 กระปุกนี้นะคะ จากปกติ 300 บาทนะ ราคาตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ 290 บาท จัดส่งให้ฟรีพี่แฟลตด้วยนะคะ คนที่เป็นลูกค้าพี่นุชจะรู้ว่าพี่แฟลตส่งไวมากนะคะ ไม่ถึง 3 วัน อย่างสมมุติ ลูกค้าโอนเงินวันนี้ พรุ่งนี้ผ่านไป แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ได้รับสินค้าแล้วนะคะ หรือถ้าใครอยู่กรุงเทพปทุมใกล้ๆแถวแถว อยุธยาเนี่ย วันเดียวถึง ก็คือ โอนเงินวันนี้ พรุ่งนี้ ของถึงมือได้รับของเลย โอเค ไปแล้วนะจ๊ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่สดชื่น สดใส รับทรัพย์ รับเงิน เงินทองไหลมาเทมากันนะคะ สวัสดีค่ะ